เห็นฟันน้องแอนน้องโจ๊กยิ้มเห็นฟันลูกยิ้มเห็นฟันตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป น้องแอนก็เป็นแฟนของน้องโจ๊ก นะฮะประเพณีไทยก็คือมั่นสมัยก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะต้องมั่นไว้ก่อนอย่างน้อย6 เดือน1 ปีสมัยใหม่ มั่นขอวันเดียวกันแต่งเลยเพื่อความมั่นคง
มองหน้ากันหวานๆครับยิ้มหวานๆครับ
โอเคไม่เคยสวมให้ใครอย่างนี้นะฮะโจ๊กน้องเราไม่เคยสวมให้ใครก็จะขลุกขลักหน่อยตื่นเต้นนิ้วสั่นนิ้วแต่สั่นเอาเรื่องสั่นเอาเรื่อง โอเค น้องโจ๊กจ๋าชิ้นที่สองนะฮะถ้ากล้องบันทึกภาพเสร็จแล้วชิ้นที่สองสร้อยคอลูกถ้ามีเส้นใหญ่หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา นั่นแหละฮะ เปิดตะขอดูให้ดีลูกไม่เคยสวมให้ใครไม่เคยเปิดก็อย่างนี้แล้วผู้ชายไม่เคยคล่องเรื่องละเอียด เตรียมไว้ก่อนลูกเตรียมพร้อมเปิดตะขอเช่นเดียวกันพวกเรากองเชียร์ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งให้กับคู่บ่าวสาวลูกบรรจงสวมน้องสวมน้อง สังเกตนะฮะปกติน้องแอนเราก็สวยอยู่แล้วชุดไทยด้วยสร้อยก็สีทองชุดก็สีทองพอแต่งองค์ทรงเครื่อง น้องแอนของเราก็สวยขึ้นสวยขึ้น เมื่อเช้าแม่สวยกว่าลูกตอนนี้ลูกสวยกว่าแม่ ดูดีๆนะลูกสวยกว่าแม่ขึ้นมาแล้วแต่นั่นแหละลูกจะสวยได้ก็ต้องมาจากพ่อดีแม่ดีหล่อสวยและหล่อ ชิ้นที่สามถ้ามีลูก สร้อยคอโอ้โหเส้นเริ่มแล้วก็มาสร้อยข้อมือเส้นเริ่มเช่นเดียวกันลูกสวมให้น้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้น้องเลย นี่แหละไม่เคยสวมให้ใครนะครับสั่นเป็นธรรมดาโจ๊กนะแต่สั่นสู้ลูกสั่นสู้ น้องโจ๊กเราก็ ยิ้มเลย บอกแล้วตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับน้องแอนก็เป็นแฟนของพี่โจ๊ก ดูที่มีอะไรอีกไหมน้องโจ๊กที่จะให้น้องนะครับ ช้าๆ ปิดตะขอให้ดีลูกล่าไม่แข็งแมลง นะ ดูที่มีอะไรอีกที่แต่งทรงเครื่องมีอะไรอีกลูกมีอะไรต้มหูถ้ามีถ้าไม่ถนัดใส่บนมือน้องได้ ทองคงทองคำแท่งถ้ามีเดี๋ยวยกถวายทั้งพานเลยลูก น้องโจ๊กเรานี่นะเก็บหอมรอมริบเก่งตั้งแต่เล็กๆเด็กๆเลยนะพ่อแม่สอนมาดีมากเลย เก็บวันละเล็กวันละน้อยนะครับที่เมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบ นะฮะ นะครับเก็บหอมรอมริบมาเป็นเวลาช้านานจนมีก้อนมาขอเจ้าสาวอันไหนต้องหมูมีใส่มือให้น้องลูกใส่มือให้น้อง เดี๋ยวยกใส่มือให้น้องทั้งดอกและทั้งหมดเลยลูกก็เอามีอีกที่ไม่สวมไปเลยสวมไปเลย น้องโจ๊กเราเข้าใจนะของกุ๊กกิ๊กสวยงามก็เตรียมไว้ให้น้องหมดเลยนะมีแหวนเล็กแหวนน้อยอีกต่างหากโอ้โหเป็นผู้ชายที่ละเอียดมากเลย ใครเป็นแฟนลูกมากเลยหล่ อยกลับมา น่ารักมากนี่มีสร้อยอีกนะสร้อยข้อมือสองเส้นขึ้นเป็นลวดลายเหมาะสำหรับ เจ้าสาวที่น่ารักนะฮะจะมีสร้อยเส้นใหญ่สร้อยข้อมือวัยรุ่นกุ้งกิ้งอีกนะฮะ แต่งของให้น้องให้หมดเลยลูกเท่าที่ไปที่เหลือต้องบอกว่าใส่มือน้องทีนี้มาตาของน้องแอนบ้างนะครับลูกมีอะไรที่จะสวมให้เจ้าบ่าวหยิบออกมาจากกล่อง น้องแอนหยิบออกมาจากกล่องแหวนใช่ไหมลูกรู้สึกจะมีแหวนเพชรน้ำงามมากเลยหยิบแต่แหวนขึ้นมา ตาเราบ้างแล้วที่จะจองเจ้าบ่าวเป็นแฟนเช่นเดียวกันครับกองเชียร์ขออีกครั้งหนึ่งครั้งเสียงตบมือกับคู่บ่าวสาวครับเอามาจองสวมช้าๆอีตอนนี้เจ้าบ่าวสั่นนะฮะโดนสวมนี่สั่น มองกล้องมองกล้องหันหัวแหวนเพชรไปทางกล้องวิดีโอภาพนิ่งบันทึกครับ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปน้องโจ๊กก็เป็นแฟนน้องแอนนะฮะ โอ้น่ารักมาก กินทองไปเยอะเลยนะพรุ่งนี้ ยิ้มเห็นฟันลูกยิ้มเห็นฟันดีมากดีมาก กล้องสมัครเล่นกล้องอาชีพบันทึกได้ครับ บันทึกได้ ช่างก็พยายามสอบหามุมกล้องนะฮะเขาเน้นมากเลยเรื่องภาพโอเค น้องแอนจ๋ามีอีกไหมในนั้นที่จะสวมให้พี่โจ๊กเขาหมดแล้วใช่ไหมพี่เลี้ยงหมดแล้วเอาพานออกครับหน้าวันเอาพานออกครับ ทั้งสองพานเอาออกหมดเลย ช่วงนี้เพื่อนสาวครับเตรียมน้ำชาชุดน้ำชาพานใส่อังเปาเพื่อนเจ้าสาวครับที่รู้ตัวมาช่วยงานของน้อง